สวัสดีทุกคน วันนี้จะ พาขึ้นดอย <laughs> จะพาขึ้นดอยแม่แจ่มครับ อ่า ใครเคยมา ที่นี่ก็ เอามาแชร์กันได้ นะ ว่ามันตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนครับ <laughs> ขึ้นดอยแม่แจ่มครับ ถ้าเก่ง ขึ้นดอยแม่แจ่ม แล้วนะ สำหรับดอยอินทนนท์นะ สิชายไปเลย <laughs> อ่าไปเดี๋ยวปาไป ก็แล้วก็นานๆก็จะมีรถ สักคันสองคันช่วงนี้มันก็ นะครับ รถมีรถสักอะไร นอกจากรถเทศกาล กำลังขึ้นครับกำลังขึ้นนะครับ แซงมาได้สองคัน แต่มันมีข้อ เสียอยู่อย่างหนึ่งครับเวลาเวลาเราขับรถไปบนเขาขึ้นเขาเนี่ย มันจะเสียจังหวะหน่อย นะครับแต่วันนี้ผมมีโชคดีหน่อย นะครับตามปกติมัน อ่า
ถ้าปล่อยมือ
มีรถเก๋งกัน ไปก้นมา ก็เลยหลีกไฟ คือเขาแซงออกไปนะครับ อ่ากัน เนาะ ข้างหลัง เขาแซงออกไป อันนี้ก็ เริ่ม ขึ้นติ๊กๆแล้วครับ <laughs> ขึ้นติ๊กๆอ่ะ เหมือนนั้นจะมีรถเหมือนกัน อ่า มันทางมันแคบครับ อันนี้นะ
เกาะพูดนี่ก็ได้ว่า
แม่แจ่มเนี่ยมันทางมันแคบทางขึ้นเขา ขึ้นเขา เวลามาจากในเมืองนะครับลงไปแม่แจ่ม มันจะทางทางลง
เอา
อันนี้เราออกจากเก้า
ไปที่บ้านนะ
ออกจากตัวแม่แจ่มไปเนี่ยมันก็จะ
เนี่ย โอ้ย
ทางขึ้น ขึ้นเขาทางมันแคบ อ่ารถใหญ่นี่ไปบ่ได้ครับรถสิบล้ออย่างนี้ครับอ่า ยังไงเขาบ่ฮู้เนาะ
องล่างต่างอินทนนท์อ่ะ
เขาบ่ฮู้อยู่แล้ว ว่ารถใหญ่เขาบ่เข้า มีแต่กระบะ ก็ รถหกล้อ อ่าสั้น ได้ อันนี้ก็ขึ้นครับ เราก็จะใจอยู่ เกียร์ สองสามสองสาม มัน บรรยากาศดีครับก็จะขึ้นไปจนก้อนเมฆก็พอ อากาศดีมากครับ นี่บ่ได้เปิดแอร์ เอ่อ เอาอากาศธรรมชาติ นี่เลยครับ ขึ้นมา เอ่อ หนทางตอนนี้นะครับ มันขึ้นไปแล้วมันไปหักศอกนะครับ ถ้าว่าเรา เข้าความเร็ว อ่า ได้พอดีเนี่ยนะครับ ใจเกียร์ เกียร์ต่ำ แต่ถ้าเรามีแรงเหวี่ยงขึ้น มันก็ได้ สองสาม สองสาม สี่ได้ใจบ่ได้ช่วงนี้ มันจะใจสองสามสองสาม นี่ก็ใจสองสามสองสามครับ เกียร์น่ะ ใจสองสามสองสาม ทางมันทางมันก็จะแคบหน่อย ทางมันจะแคบหน่อย เราก็แบ่งใจให้กับเพื่อนร่วมทางเนาะ ถ้าว่า อ่า มี เพื่อนเรา มีคนมา อ่า เขาขอทางมาเราก็เข้าไปก่อน เพราะมีจังหวะ ถ้าบ่มีจังหวะก็ ถอยกันไปก่อน <laughs> อ่า มันก็จะขึ้นไป สุดนั่นน่ะครับ สุดนั่นน่ะถนนมันก็จะ ลงมาหน่อย ลงมาหน่อยเสร็จแล้ว มันก็จะมีถนน อ่า กว้างหน่อย แล้วก็ที่ว่าจะไปโดยถนน จากอ่าทางนั้นขึ้นไปประมาณ หก หกกิโลนะครับ ยอดเขา อ่า ดอยอินทนนท์ อันนี้ก็ยังบ่ถึงนะครับ นะครับ นี่ก็มีรถเก๋งคนมากันเราเปิดทาง เข้าไปก่อนนะครับ เขาเร็วกว่า ทำความเร็วได้ดีกว่า บ่ว่าจะ เข้าไปก่อน ก็วันนี้รถบ่ค่อยหลายครับ ไป ไปเรื่อยๆครับ อ่าก็ อ่าให้ชมบรรยากาศ <laughs> นี่ ชนก้อนเมฆนะครับ ความสูงนะครับ อ่า มันมัน อากาศมันดีครับ ยิ่งหน้าหนาวนี่นะครับ ถ้า มาช่วงนั้นก็จะ เย็นหน่อยนะครับ มันจะเย็นหน่อย แค่นี้ก็ บ่ต้องเปิดแอร์ บ่ต้องเปิดแอร์บ่ต้องเปิดพัดลมนี่ อ่า เปิดประทุนได้เลยครับ ถ้าว่าเอารถ เปิดประทุนได้นะครับ มันโค้งนี่ครับ มัน มัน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  ทางมันแคบเนาะ แต่มันก็ไปได้นะครับแต่ใจความ ระมัดระวังเอานะครับ อ่า แบ่งใจให้กันเนาะ อ่า ช่องไผช่องมันนี่นะ <laughs> มันก็มีอยู่นะครับเห็นตามทางนะบางครั้งนะ มาคราวก่อนนี่หันเพื่อนร่วมทางของเราเนี่ย อ่า ประสบอุบัติเหตุนะครับ ก็ มันอาจจะเป็นเพราะ อ่ ระบบ การทำงานของของรถก่อหรือ บ่ชำนาญกะหรือ บ่เคยมานี่นะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นไปได้นะมีปัจจัยหลายเหตุ ที่ทำให้ อ่าเกิดอุบัติเหตุได้นะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนะ อ่ามาสายนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ อืมแบ่งใจให้กันครับ อ่า อันนี้ ขึ้นมาก็ ยังบ่ถึงกึ่งเดียวครับ ขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงนี้มันจะขึ้นติ๊กอะ ขึ้นติ๊กอะนะครับ ทางก็เต้าที่หันครับอ่า ทางก็เต้าที่หันครับ มันจะ โค้ง เพราะว่าการออกแบบของของการทางเนาะ วิศวะกรมโยธาเนี่ย เขาก็จะออกแบบตามตามสภาพพื้นที่นะครับ อืม ตามสภาพพื้นที่นะ อันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ อ่า พืชพันธุ์ ต้นไม้ก็ดีนะครับ อ่าสองข้างทางนี่เขาจะอนุรักษ์เอาไว้นะครับ เขาจะบ่ ทางนี้เขาจะบ่ อ่า ขยายให้ละ ส่วนใหญ่ก็จะอนุรักษ์ไว้ประมาณนี้ครับ เท่าที่สังเกตนะครับ คิดว่า น่าจะบ่ขยายให้แล้วนะครับ อ่าส่วนที่จะเพิ่มเติมเนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ เขาจะทำ ขอก นะครับ เขาจะทำ อ่าเขาทำรั้วนะรั้วขอบทางนะครับ เขาจะพยายามใส่ ครับ ส่วนใหญ่อ่าเส้นเครื่องหมายจราจรนี่นะครับ บ่มีอะที่จะเป็นเส้นปะนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นทึบหมดเนาะ <laughs> เพิ่นห้ามแซงเนาะ แต่ มันเป็นไปบ่ได้หรอกถ้าว่าบ่มีรถมาสวนมานี่มันก็ ส่วนใหญ่ก็เข้าใจกันนะครับ อ่าร่วมทางเพื่อนร่วมทางนะ ก็ ให้ ให้เขาไปก่อนเนาะ ถ้า เขามีสมรรถภาพรถที่ดีนะ ก็แซงออกไปก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะบ่ตวยกัน <laughs> นะครับ เนี่ย มันจะ เอ่อ มัน มันมันจะมันจะ แคบหน่อย มันจะโค้งหลายหน่อยนะครับ มันจะโค้งหลายหน่อย ไผเคยมานี่ก็จะรู้เนาะ ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอ่าระหว่าง อ่าทางขึ้นจากแม่แจ่มไป อ่าถนนที่จะขึ้นไป ดอยอินทนนท์นะครับ อ่า ถนนทางแม่แจ่มขึ้นไปหาเนี่ย หาดอยอินทนนท์เนี่ย อ่า มัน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 คนละอย่างกัน มันมันคนละแบบกันครับ คือ ทางทางที่ว่าเนี่ยมันจะค่อนข้างที่โหดกว่า <laughs> โหดโหดกว่าดอยอินทนนท์ครับ ดอยอินทนนท์มันจะกว้างเนาะ มันก็กว้างแล้วก็โค้งก็บ่บ่หลาย โค้งมันจะได้หักศอกเหมือนกับแม่แจ่มนะครับ อ่า เพราะว่าเขาต้องการนักท่องเที่ยวขึ้นไปเนาะ มันก็จะ เอ่อ ออกแบบได้ได้ดีกว่า เออ เอ่อ ทางแม่แจ่มเนี่ย คือก็เป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็จะออกแบบถนนตามตามสภาพเนาะ ตามสภาพ อ่า ภูมิประเทศ อ่า ภูเขานะครับ อ่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับมันดอยอินทนนท์นี่บ่ได้ ถนนทางดอยขึ้นดอยอินทนนท์นี่บ่ได้ เพราะว่าทางนั้นน่ะเขาจะออกแบบเพื่อ อ่า ดึงเม็ดเงินเข้ามา อ่า ที่ดอยอินทนนท์ อ่า ให้หนักที่สุดก็เขาจะออกแบบมาเพื่อการเดินทางนะคมนาคมเนี่ยมันสะดวกนะครับ ไผๆก็อยากจะมานะครับ อ่า ก็เข้าใจเนาะ เข้าใจ อ่า การออกแบบของทางวิศวกรมโยธา นี่แม่นก่อ แม่นแล้วก่อ วิศวกรรมการทางกันเนาะแม่นก่อ เออ อู้ผิดก็ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> เนี่ย อ่า พาไป อ่า อยู่บนถนน <laughs> พาไปอยู่บนถนน อืม ความตื่นเต้นเร้าใจ จะเป็นจั่งใดนั้น ไปเลย นี่ครับโค้งโค้งนี้ยังยังบ่โหดเทื่อ มันจะมีแหมโค้งครับ อ่า โหด โหดมาก ขึ้นขึ้นไปแล้วแล้วก็ไปหักศอกกำพร้า ถ้าว่า อ่า กำลังรถนะครับ ถ้าว่าคำนวณกำลังรถบ่พอนี่นะ เอ่อ หาวแน่นอน เอ่อ ตอนที่มาใหม่ใหม่นะครับ ตอนมาใหม่ใหม่ โอ้ย เคยถอยมาแล้วสองครั้งครับ ตอนที่ขึ้นน่ะ ตอนขาขึ้นน่ะ อ่า พอเราคนใหม่ใหม่เนี่ยบ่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 ควรนะครับ ถ้าว่าต่างหนักอย่างนี้นะบ่ควรบ่ควรที่จะ อ่า ใช้ความเร็ว ควรจะใช้หนึ่งสองสามพอนะครับ แต่พอเรามามันเนาะ เรามามันแล้วทีนี้มันก็ อ่า พอที่จับทางได้เนาะ ก็สองสามสองสามนะครับ หนึ่งยังบ่ได้ใช้เทื่อนะครับ อ่า หนึ่งยังบ่ได้ใช้เทื่อ อ่า ภาคหลังนี่นะจะใช้น้อยมากมากเลย เท่าที่ อ่า มาเนาะ เต้าที่มานี่ เต้าที่เอาของหนักขึ้นนี่ อ่า หนึ่งเนี่ยมันจะ มันจะ มันจะจ้าน้อยกับเรากำลังรถเนี่ย เอ่อ กำลังรถนี่มันจะบ่ มันจะทำความเร็วเพื่อจะเหวี่ยงแรงเหวี่ยงขึ้นเนี่ย มันจะบ่ค่อยมีแรงส่งเนาะ อ่า ก็เลยบ่ค่อย บ่ได้ค่อยได้ใช้สักปานใด แต่ถ้าว่าของหนักๆเนี่ย มันต้องใช้แรงเหวี่ยงอะครับ อ่า แรงเหวี่ยง น้ำหนักรถขึ้นนะครับ อ่า มันมันก็ อ่า ทำให้ เบาเนาะ ทำให้เครื่องนั่นน่ะ เครื่อง เครื่องรถเราบ่ทำงานหนักหยังบ่ล้ำ ในความเข้าใจนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้นะ จนก้อนเมฆเรียบร้อยครับ <laughs> นี่ จนก้อนเมฆเรียบร้อยนะ อ่า ช่วงนี้ก็ จะออกมาทำธุระนะครับ ที่อำเภอจอมทองนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ อ่า ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่าหน่อยๆนะครับ นะครับ มาที่จอมทองนะครับ อันนี้ก็ มันยังบ่สุดนี่ครับ <laughs> ขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นพ่องลงพ่อง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการขึ้นนะครับ โค้งโหดๆก็ประมาณ ห้าสิบโค้ง <laughs> ถ้านับได้นี่จะประมาณ โค้งโหดๆที่ว่าขึ้นไปแล้วไปหักศอกผมกำนี่นะ โค้งโหดๆนี่จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบถึงหกสิบโค้งนะครับ เออ นอกนั้นก็โค้งเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> เออ ไปกันเรื่อยๆครับ อ่า ตอนนี้ก็ปะกันนะครับ <laughs> เพื่อนร่วมทางของเรานะครับ ดีจังว่ามันก็บ่ค่อยมีรถสวนมาเนาะ เราก็ออกขวาไว้นะครับ อ่า โชคดีบ่มีรถสวนมาเนาะ เมิน เมินๆนานๆจะปะรถคันหนึ่งช่วงนี้นะ อืม ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วครับ ลง ลงไปปะเส้นทางที่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับ มันจะเป็นทางแยกนะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราไปปะทางแยกนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือนะครับ ทางซ้ายมือจะ ขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับ อันนี้เราลงจากแม่แจ่ม ลงมาหน่อยเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ อ่าเป็นทางขึ้นนะครับ อันนี้ทางเลี้ยวซ้ายนี่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับ เลี้ยวขวา อ่าลงมาลงจากดอยอินทนนท์นะครับ นี่จะมี เจ้าหน้าที่นะครับ กรมอุทยานนะครับ จะมีการตรวจนะครับ มีการตรวจ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะบ่ตรวจกัน ถ้าขึ้นทางดอยอินทนนท์นะกันทางขึ้นก่อน เขาก็จะมีการเก็บ ค่าผ่านทางหรือว่าค่าบำรุงรักษาทำความสะอาดอย่างประมาณนั้นนะครับ อ่าตามเรื่องตามราวของเขาที่เป็นข้อกำหนดของกรมอุทยานเนาะครับคนที่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์ก็จะมาปะตะนี้ก่อนนะครับ น่าจะมีการ จ่ายค่าบำรุงรักษาอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่เคยจ่ายสักเทื่อนะครับ ส่วนใหญ่ที่มานี่ อันนี้คือเป็นถนนของอ่าขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ แต่เป็นทางลงแล้วนะครับ แต่ถ้าสวนทางมานี่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์นะครับตามที่ทางแยกเมื่อกี้นะครับ อันนี้เราออกจากอำเภอแม่แจ่ม นะครับ ลงมาปะถนน ที่จะขึ้นดอย อินทนนท์แล้วนะครับ ก็บ่แน่ใจว่าจุดนี้นี่จะเป็นอำเภออะหยังนะครับ น่าจะเป็นอำเภอแม่แจ่มอยู่นะครับ ก็ก็ยังบ่มีข้อมูลเนี่ยนะครับ ทาง ส่วนที่เป็น ดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นอำเภอแม่แจ่มก็ หรืออำเภอจอมทองเลยก็บ่แน่ใจครับ อันอันนี้บ่แน่ใจ อันนี้เป็นทางลงแล้วครับ ตอนนี้ผมทางลงแล้ว ลง อ่าลงดอยอินทนนท์มาแล้วนะครับ ที่อำเภอแม่แจ่มนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของที่ว่า ถนนที่จะขึ้นไปดอยอินทนนท์นั่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นทางแยกอ่าออกไปแหมทางหนึ่งบ่ได้ครับ อันนี้ผมทางลงแล้วนี่ลงแล้ว ลง ดอยอินทนนท์แล้วครับเนาะ ทางถนนมันจะกว้างกว่านะครับ ถนนจะกว้างกว่า เอาไว้ตัวอีกก่อนนะครับ <laughs> มาแชร์ความตื่นเต้นนะครับ <laughs> ใครเคยมาก็ คอมเมนต์บอกกันจิมนะครับเนาะ ว่ามากันกี่ครั้งแล้วนะครับ ตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ โค้งทางอำเภอแม่แจ่มของเรานะครับ แล้ว เคยไปดอยอินทนนท์กี่ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกันพอเนาะมันจะตื่นเต้น <laughs> แตกต่างกันเนาะครับเนาะ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะเข้าในเมืองแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ จะออกจาก ดอยอินทนนท์แล้วครับ อ่าตอนนี้มา ถึงแยกอ่าดอยอินทนนท์แล้วนะครับใครเคยมาตัดนี้พ้องนะครับอ่าแยกตัดนี้นะมันจะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ จะต้องผ่านแยกนี้ก่อนนะครับอ่าแยกไฟแดงนี้นะครับอ๋อก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับนะแบ่งปันบรรยากาศกันใครเคยมาแอ่วก็อ่าแนะนำกันได้นะครับ มันตื่นเต้นก่อยนะครับ <laughs> เกียร์ยังเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ควรจะใจมากๆนะครับ เวลาลงเขานะครับอ่าควรจะใจเกียร์ช่วยเบรกนะครับ ก็ควรจะใจเกียร์ต่ำตามที่ป้ายที่ทางอ่าที่ทางทางอ่าป้ายจราจรนะครับ ป้ายที่เปิ้นกำหนดไว้ว่าเออให้ใจเกียร์ต่ำเกียร์ต่ำนี่นะครับ ก็ใจตามตามตามเขานั่นนะครับ ตามที่เขาอ่าแนะนำนั่นนะครับอ่าแต่ถ้าคนที่อ่ามามันๆแล้ว เขาก็จะรู้จังหวะของเขาเอง แต่ถ้าคนบ่เคยมานี่นะครับ ควรนะควรจะใช้เกียร์ช่วยเบรกนะครับอ่าหลายหลายครั้งที่เคยหันนะครับ เคยได้สัมผัสนะครับ บางคนนี่ใจอ่าเบรกตลอด <laughs> เนาะแล้วโดยที่บ่ใช้อ่าเกียร์ช่วยนะครับบ่ใช้เครื่องยนต์ช่วยนะครับ อันนี้มีปัญหาเรื่องผ้าเบรกแน่นอนครับอ่าผ้าเบรกจะไปก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วอ่าควรจะใช้เครื่องยนต์ช่วยผ้าเบรกนะครับอ่าควรจะใช้ตามที่เขากำหนดนะหนึ่ง สอง สามนี่นะครับ แล้วแต่ว่าจะทำความเร็วประมาณใดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองแล้วครับ ก็ฝากไว้ตัวเองก่อนครับอ่าสิ่งที่ควรจะเตือนภัยนักเดินทางขึ้นเขาลงเขานะครับ ควรจะใช้เกียร์นะครับเกียร์ให้เหมาะสมกับอ่าสภาพถนนนะครับ ถ้าลงหนักๆก็ควรจะใช้เครื่องยนต์ช่วยผ้าเบรกนะครับอ่าบ่ดี <laughs> เอ่อไปเก่งหลายบ่ดีไปอวดเก่งนะครับ คนเก่งๆเนี่ย ไปเป็นปุ๋ยที่อั่นฮากมะม่วงเห็นบ่ <laughs> เออนะเออเราก็ save ตัวเองไว้ก่อนเนาะบ่ต้องไปแข่งไผนะครับเนาะอ่าสำหรับตัวผมนี่ก็บ่บ่แข่งไผอ่าไผจะเร็วจะช้าก็ตามใจเขาเราบ่ได้ว่าบ่ได้อวดเก่งกับไผเดะนะครับ ตอนนี้ถึงในเมืองแล้วครับอ่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนเด้อฝากไว้ครับอ่าเพื่ออ่าไผอยากจะมาแอ่วก็เชิญชวนครับเชิญชวนเชิญชวนมาแอ่วอ่าอำเภอแม่แจ่มนะครับอำเภอจอมทองนะครับ ไปแอ่วดอยอินทนนท์เชิญเลยครับ ที่นี่อ่าตื่นเต้นเร้าใจในการเดินทาง แล้วก็สถานที่พักก็พร้อมที่จะ รองรับนะครับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ อำเภอนี้ ม่วนครับ ม่วนแน่นอนนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่รับชม นี่ ไปก่อนครับ